สวัสดีครับบ้านสวนลุงอิดครับ อ่าวันนี้ก็ ทำการแพ็ค ตัดแล้วก็แพ็ค หญ้า เนเปียร์แคระส่ง ลูกค้านะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ดู ท่อนพันธุ์นะครับ ครับนี่ก็ ท่อนพันธุ์เนเปียร์แคระนะครับ ทั้งหมด ก็ หนึ่งพัน ท่อนนะครับ บรรจุสามลังนะฮะ ก็ มีท่อนเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ นี่นะฮะ เขาจะ มีข้อตานะครับคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ ยาหวานอิสราเอลนะฮะแต่ว่าข้อเขาจะห่างกว่านะครับ เห็นไหมข้อเขาจะห่างกว่านะครับ ข้อเล็กบ้างใหญ่เอ ท่อนเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ นะครับ อย่างนี้เนี่ย นะครับเตรียมเกิดแล้วฮะ เขามีแง่งมี หนองเขาออกแล้วนะครับ ก็ เก็บ กากใบมันออกนะครับแต่ก็ไม่ได้ ออกหมดนะฮะ ยังไงก็ พอลูกค้าไปถึงก็ถ้าอยากจะ หลัง ก่อนที่เราจะช้ำ ช้ำน้ำนะครับคือมัด สิบท่อนแล้วก็แช่น้ำเอา ข้อคอล่างจุ่มลงไปในน้ำนะครับก็ ถ้ามีเวลาก็แกะกาบใบอันนี้ออกบ้างนะครับ ไม่แกะก็ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ทั้งหมดก็สามลังนะครับอันนี้ลังที่สองแล้วก็ สามนะครับ ฮะ ก็มีติดมาบ้างนะครับ จะเห็นว่าอย่างเงี้ย อันนี้นะครับ ติดดีครับเนี่ย คือพูดง่ายๆเขา อ่าออก ออกหน่อมาแล้วนะฮะ พอไปชำน้ำเจ็ดถึงสิบวันนะครับ โอ้ปลูกก็ เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ สวยเลยนะครับ ส่วนมากของ บ้านสวนลุงอิดนะฮะเนี่ยนะครับการันตีเลยนะครับเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นะฮะ สวยๆทั้งนั้น หญ้า เนเปียร์แคระนะครับ เขาก็จะคล้ายกับ ท้ายเขื่อนกับนรกจักรพรรดินะครับแต่ว่า ข้อเขาจะสั้นกว่านะครับสั้นกว่า ถ้าเป็นนรกจักรพรรดินี่โอ้ยาวกว่านี้ครับ ยาวเยอะเลยนะครับ นรกจักรพรรดิกับ ท้ายเขื่อนนะครับ อันนี้เนเปียร์แคระนะครับ ส่งลูกค้านะครับ สวยงามทั้งนั้นเลยนี่นะครับ เนี่ย รากเขาพร้อมจะ เกิดเต็มที่แล้วทั้งรากทั้งหนอนะครับ ก็ รับไปก็อย่าลืมไปชำน้ำนะครับชำน้ำ เจ็ดถึงสิบวันนะครับ แล้วก็ หลังจาก ก็ปลูก หลุมละหนึ่งท่อนหรือสองท่อนก็ได้แต่ผมแนะนำให้สองท่อนนะครับ ไร่หนึ่งก็ จริงๆถ้าไร่หนึ่งก็หก หกร้อยหลุมเฉลี่ยนะฮะ ก็พันสองร้อยท่อนนะครับถ้าไร่หนึ่งจะเหมาะนะครับ แต่ถ้า ทำสัก สี่ห้าร้อยหลุมนี่ก็จะจะพอดีนะครับพันท่อนนี่ก็จะได้หนึ่งไร่พอดี นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับแล้วก็ โทรกริ้งกลางมาเพื่อ ปรึกษาและคือ เกี่ยวกับท่อนพันธุ์นะครับก็มีตอนนี้ก็มีเหลือหญ้า หวานอิสราเอลนี่มีทั้งปีนะครับเนเปียร์แคระแล้วก็นรกจักรพรรดินะครับ ที่เบอร์โทรศูนย์ หก สี่ สาม เก้า สาม เจ็ด สาม หนึ่ง ศูนย์แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่งขอบคุณมากครับสวัสดีครับ